กว่า เดี๋ยวเราเปิดซาวด์ดีกว่านะคะทุกคน <laughs> กำลังสิซึ้งอ่ะบ่ผ่านเลย กำลังจะซึ้งอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ เราเปิดซาวด์ดีกว่า ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้ามาฟังเพลงด้วยกันนะคะ ทุกคนจะฟังเพลงอะไร อยู่กับเขาสันบอ คือบ่บอกบ่กล่าว ลอยมาบ่ได้ตีจากเขา ศาสตร์นี้ข่อยสิได้มีโอกาสถ่ายรูปนำจากรูปบ่เนาะ <laughs> ขอบคุณค่ะ หวังว่ามีโอกาสคงจะได้ร่วมงานกันนะคะ อาจารย์ ขอบพระคุณของขวัญนะคะ พี่ลำเพลินอยู่ไหนจ๊ะ ไม่รู้ค่ะ <laughs> แล้วก็สิบ่ไปหาเตะบอลไปหาร้องเพลงตามประสาเรานั่นตั่ว พ่อใหญ่ลำเพลินเนาะ เพลงนี้ให้จบก่อน <laughs> เอาแท้ติ เพลงเนี้ยหนูร้องทุกไลฟ์เลยนะ แต่หนูก็จะร้องถ้าทุกคนขอเข้ามา เพราะเป็นเพลงที่หนูชอบ ค่ะบ่ครับ จะดีดอยู่ค่ะ วันนึงหันดีดว่าถือกันเลยว่าดีด <laughs> หน้าตาเหมือนเบลเลย ขอบคุณค่ะ ใครๆก็ว่าอย่างนั้นนะคะ ขอบคุณดอกกุหลาบจากพี่จอยนะคะ มาไลฟ์นานยังยังค่ะพี่เปิ้ล หนูเพิ่งไลฟ์ค่ะ พ่อเนื้อทอง ขอบคุณตุ๊กตาจากพี่ฝ้ายนะคะ สัญญาหน้าไฟ เขามีแต่สัญญาหน้าฝนไม่ใช่เหรอ สวัสดีพี่ป๊อปนะคะ คุณช่างป๊อปสุดหล่อนะคะ มาเด้อครับมามา โอ้ย อากาศร้อนๆจังสี่ก็ต้องซดมาม่าเนาะ เบลรักพี่ไหม โอ้ย รักทุกคนนั่นแหละค่ะ รักทุกคนที่เข้ามาติดตามหนูนั่นแหละ ไผสอนเล่นกีตาร์ ไผสอนเล่นกีตาร์บ่ อาจารย์ค่ะ แล้วก็ดูจากใน YouTube ด้วย สวัสดีอาจารย์นินจานะคะ อาจารย์นินจาอยู่ไหนคะ เสียงเหมือนอยู่ในแผ่นเลย โอ้ยขอบคุณค่ะ สวยเสมอ มีนะสัญญาหน้าไฟ อ๋อ ใช่เหรอคะ ขอโทษนะคะที่ร้องไม่ได้นะคะ สัญญาหน้าร้องได้แต่สัญญาหน้าฝนนะคะ ขอเส้นบางๆหน่อยเบลน่าจะร้องเพราะ แค่เส้นบางๆที่ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลย เป็นได้แค่คน ใกล้ๆเธอ สวัสดีครับคนสวย ผมกับเบิ่ง YouTube คือผมคือดีดบ่เป็น <laughs> บ่ฮู้เด้อค่ะ แต่ว่าแต่กีตาร์โปร่งอะดูจาก YouTube น่ะเข้าใจนะ แต่ว่ากีตาร์ไฟฟ้าน่ะ มันต้องมีคนสอนถึงจะเข้าใจ เพราะว่าหนูพยายามแล้วกีตาร์ไฟฟ้ามันยากแหมมันคนละแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเรียกว่าอะไรภาษาดนตรีอะ มันคนละแบบกันแหมคนละ texture เหรอเขาเรียกว่าอะไร เออ นั่นแหละ สวยเหมือนเบลนิภาดา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณดอกกุหลาบจากทุกท่านนะคะ กีตาร์ไฟฟ้าอะไรที่เป็นโซโล่แบบว่าเป็นพวกโน้ตอะไรอย่างเงี้ยหนูจะไม่เข้าใจถ้าไม่มีคนสอน แบบพวกกีตาร์พิณคีย์บอร์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ไอ้แจ็คสอน ไม่ใช่พี่ที่ไปประกวดนางงามหรอคะ ใครคะ ใครหรอคะ แต่แต่ว่าก็ว่าจะประกวดนางงามอยู่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้โตขึ้นกว่านี้ก่อน <laughs> ตอนนี้ความสูงไม่น่าจะผ่านนะคะ มีแฟนยังครับ ไม่ค่ะ แฟนคลับไม่ให้มีค่ะ <laughs> เสียงเหมือนเบลนิภาดา โอ้ยขอบคุณค่ะ เปิดใจให้ขี้เหล้าแน่ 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 ภาพลักษณ์ดูแย่แต่ฮักแท้เด้อาย เปิดใจให้ขี้เหล้าแน่ เปิดใจให้ขี้เหล้าแน่ ถึงน้องมักแก่แต่ก็ดูแลอ้ายได้ คันบ่เชื่อก็ลองเบิ่ง ลองคบเบิ่งบ่เสียหาย ถึงน้องมักเหล้าแต่ก็บ่เคยตั๋วไผ ขอบคุณดอกกุหลาบนะคะ อย่าว่าอหย่างนะ อย่าว่าแฟนคลับไม่ให้มี ทำจมูกหรือยัง ดูไม่แบน อุ๊ย เจ็บมาก ไม่ค่ะ อันนี้ดั้งจริงนะคะ อันนี้ดั้งจริงนะคะ มาหนองคายวันไหน อ่า เดี๋ยวจะอัปเดตคิวงานที่หน้าเฟซนะคะ ทุกคนเข้าไปดูได้เลยนะคะ คิวงานเดือนหน้า <laughs> ขอเพลงผาแดงของน้องได้ค่ะ เดี๋ยวจะร้องให้ฟังนะคะ แต่ว่าอันนี้จัดให้ตามคำขอนะคะ จันลำเอียง หรือเพียงม้างเมิน ไม่ส่องแสงให้ สวยขึ้น ขอบคุณค่ะ เป็นอีกคืน <laughs> เป็นอีกคืนที่มีแสงดาวพราวกระจ่าง แต่กลับเป็นคืนที่เราอ้างว้างอย่างไม่เคยเป็น ขอบคุณดอกกุหลาบนะคะ ฝากจันไปหาไผครับ ฝากจันไปหาคนที่ไม่สนใจเรานะคะ สวยจังขอบคุณค่ะ ฟังแล้วฟ้อนเลยครับป๊าด เจ้าคืออินดี้แท้ ขอบคุณพี่แขนะคะ ขอบคุณพี่จุ๋มนะคะ ร้องเพลงพ่อเนื้อทองให้ผมฟังหน่อย ฮู้เบิดละ <laughs> ทุกคนหนูอ่านเม้นต์ไม่ทันแล้ว สวัสดีพี่ป๊อปนะคะ คนฮักกัน ถ้าหากคนหนึ่งเปลี่ยนไป จั่งใดก็รู้สึกได้บ่ยาก ผู้สาวกินต้มงูสิง สวัสดีพี่แจ็คนะคะ รู้สึกบ่แม่นบ่รู้สึก ว่าลึกลึกอ้ายบ่คือเก่า คบกันมาหลายปี ฮอดมื้อนี้พอรู้อยู่ว่า เตะใจน้องเข้าป่าไปแล้วแม่นบ่ น้องเจ็บ สวัสดีพี่แจ็คด้วยนะคะสำหรับของขวัญนะคะ เสียงจากสาวลาว มีแต่เสียงจากสาวเบลได้ไหมคะ ดีใจได้รับจดหมายเขียนจากอ้ายและฝั่งไทยถึงสาว จำคอร์ดบ่ได้ ดีใจได้รับจดหมายเขียนจากอ้ายและฝั่งไทยถึงสาว ฝากมาก็เพื่อหางยาว ความจดหมายละกินใจสาวลาว คิดฮอดแต่เจ้าละผู้บ่าวฝั่งไทย รอแท้ว่าซั่นโอ้ยเนาะ ก็คนมันก็รอครับ ขอบคุณพี่บาสนะคะ เต้ยโศก เต้ยโศกบ่ มื้อนี้มีแต่เพลงโศกๆเด้ ทำไมตาน้องเบลเป็นสีนั้น ใช้แอปค่ะ ใช้แอปนะคะ บ่เครียดเลยแม้ว่าเจ้าทิ่มอ้าย มันบ่ตายดอกแค่เจ้าไม่แคร์ บ่ได้เป็นผู้แพ้ ก็เพราะว่าอ้ายบ่ได้แข่งกับไผ ให้เจ้าไปคันว่าเจ้าฮักเขา คันเขาฮักเจ้าอ้ายนี่ก็แฮ่งสิดีใจ พยายามโบกมือทักทาย พยายามส่งยิ้มให้ไป ลาลาลาลับกันไปไกล ไกลแสนไกลห่างไกลไกลกันเหลือเกิน ชอบเพลงนี้จังขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะร้องเพลงนี้ให้ฟังนะคะ ผม <laughs> ผมคงไม่ได้พบคุณแล้ว คุณคงไม่กลับมาแล้ว เงียบไปเลยไม่มีวี่แวว แล้วจะทำอย่างสิ่ง เธอรักทุกอย่าง แต่ไม่ยังอยู่ ฝากบอกดวงดาว หากวันไหนเธอสับสน แรงอ่อนล้าโลกโหดร้ายเธอมีน้ำตา สวัสดีครูฝ้ายนะคะ อยู่บ้านค่ะ รักของพี่นี้ คีย์นี้นะ แต่รักของพี่นี้ที่เธอในวันนั้นถึงวันนี้ยังอยู่ ฝากบอกดวงดาว หากวันไหนเธอสับสนแรงอ่อนล้าโลกโหดร้ายเธอมีน้ำตา ใจอย่าลืมศรัทธาและฉันจะเฝ้าดูไม่ห่างเธอ คอยปลอบขวัญเธอนั้นไม่ต้องห่วง จะดูแลด้วยใจทั้งดวงของพี่ชาย มันเริ่มเริ่มต้นว่ายังไงอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดคอร์ดนะคะทุกคน จ่าหน้าซองถึงน้องพี่ เพลงนี้เป็นเพลงที่หนูฟังทุกเช้าเลย เพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกสดชื่นนะคะ ขอบคุณพี่นัทนะคะ พี่นัทไปงานไหนหรอ เวลาผ่านมาร่วงเลย ไม่เคยหลอกลวงผู้ใด เด็กหญิงผู้เคยสดใส นั้นไปสีดำปะปน ผ่านไปในใจเธอแปรเปลี่ยน หมุนเวียนเรื่องราวหลากหลาย ดอกไม้งดงามจะอ่อนไหว อาจลอยไกลตามลมพัดแรง แต่รักของพี่นี้มีเธอ ในวันนั้นถึงวันนี้ยังอยู่ ฝากบอกดวงดาวหากวันไหน เธอสับสนแรงอ่อนล้าโลกโหดร้ายให้เธอมีน้ำตา ใจอย่าลืมศรัทธาและฉันจะเฝ้าดูไม่ห่างเธอคอยปลอบขวัญเธอนั้นไม่ต้องห่วง จะดูแลด้วยใจทั้งดวงของพี่ชาย จะดูแลด้วยใจทั้งดวงของพี่ชาย หัวใจครบหนึ่งแสน หนึ่ง หนึ่งร้อยเคคืออะไรคะ อะไรคือหนึ่งร้อยเค หนึ่งชั่วโมงก็นาน หนึ่งชั่วโมงก็น้อย หนึ่งชั่วโมงก็นาน หนึ่งชั่วโมงก็น้อย หล่อจังได <laughs> จำบ่ได้ อะไรนาฬิกานาฬิกานี่แหละ อย่าเพิ่งท้อไม้เมืองหน่อยครับ นาฬิกาเดินนำใจเราเดินตาม เข็มสั้นยาวหมุนไป แข่งกับความเข้มแข็งของใจ แต่บางทีนานไป จนฉันเริ่มอ่อนแรง ยอดกดใจเยอะเปิดการมองเห็น อุ้ยจริงเหรอคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ช่วยกัน support นะคะ เหมือนว่านานในหนึ่งชั่วโมงที่ไม่ได้เจอ คิดถึงเธอ อยากพบเจอแทบขาดใจ ทุกคนเห็นกบไหม <laughs> ความรักความงาม โอ้ไม่ได้ร้องนานเลยค่ะเพลงนี้ ขอบคุณหัวใจนะคะ น้องเบลเคยติดโควิดไหม เคยค่ะ บ่เหลืออีหยังแล้วของพี่มินตา อยากฟัง เดี๋ยวไปหัดร้องให้ฟังนะคะ กบอยู่ในใจ เห็นกบไหม <laughs> ขอบคุณพี่แจ็คนะคะ ขอบคุณพี่โตเตนะคะ เธอคือดวงจันทร์ ฉันคือดวงจันทร์ที่โคจรอยู่รอบตัวคุณ ส่วนคุณคือโลกที่โคจร ใครงามเลิศในปัตภี ก่อนเคยคิดว่าตัวเอง ไม่ได้เลิศหรูสมบูรณ์เหมือนใครใคร หนูร้องได้อยู่นะพี่ฝ้ายแต่หนูจำเนื้อไม่ได้ ทานข้าวยังครับ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนกินข้าวหรือยังคะ ดวงจันทร์บ่เคยหายไป คือกันกับหัวใจของเฮา ชอบเพลงนี้ ร้องไม่จบสักเพลง <laughs> วันนี้ไม่มีงาน ไม่มีค่ะ วันที่สามสิบเอ็ดเจอกันที่โรงเหล้าแสงจันทร์พระรามสองนะคะ บุญบั้งไฟหน่อย หลับตาซิที่รัก เพลงนี้เอาไว้ปิดไลฟ์พี่ก๊อต เพลงนี้เอาไว้ปิดไลฟ์บ่ได้กินจ่อยซอยจูวันศีล วันศีลวันพากับงดเนี่ยเด้อ วันศีลวันพานั่นน่ะสำหรับผู้ใดที่มักตัวลูกข้าเจ้านั่นน่ะก็อย่าไปหาเฮ็ดบาปเฮ็ดกรรมอะไรเด้อนะคะก็ฝากไปถึงแน่นะคะก็ฝากไปถึงคนที่หน้าคืองูเหลือมเฒ่าแล้วก็อยากมีเด็กนะคะก็มีมีอยู่ซุหม่องนะคะน้องนิดอุดรน้องพรขอนแก่นอุบลน้องแนนสาวแอนคนกาฬสินธุ์อย่าจะอยากมีนะคะวันพาวันศีลก็อย่าไปหาตัวลูกเขาเจ้านะคะลูกเขาเจ้ามีพ่อมีแม่มีแพ้มีหมอนะคะก็ก็ฝากไว้นำแน่นะคะสำหรับผู้เฒ่าก็ผู้ใดที่หนาคืองูเหลือมเฒ่านะคะก็แบบแอบมีเด็กหยังเสียนั่นล่ะเว้าไปมันก็ได้ซ้ำเว้านั่นล่ะก็คิดเอาเฒ่าแล้วนะคะ <laughs> อ้ายน็อตอุดรอ้ายบอลขอนแก่น อุบลอ้ายแคนอ้ายแมนคนกาฬสินธุ์เมืองเลยอ้ายเบิ้ลอำนาจเจริญอ้ายวินร้อยเอ็ดชื่ออ้ายออมสินอ้ายพาคินอยู่มุกดาหาร อ้ายภูมิสกลอ้ายนนท์หนองคาย สารคามอ้ายกายอ้ายไอเป็นคนบึงกาฬ โคราชอ้ายต้น นครพนมอ้ายสัน ชัยภูมิอ้ายแบงคนนั้นอ้ายอนันต์หนองบัวลำพู ถึงงานพรากใจอดเจอแต่หูแน่เด้อ คิดฮอดทุกคน <laughs> อันนี้ล่ะถูกต้อง โอ้ยมาไหนแท้ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ส่งของขวัญไม่เป็น ไม่เป็นไรค่ะ เข้ามาดูหนูก็ดีใจแล้วนะคะทุกคน หนูไม่ได้หวังแบบสิ่งของอะไรจากพี่ๆทุกคนเลยนะคะ หวังแค่ให้ทุกคนแบบ รักหนูตลอดไปก็พอนะคะ <laughs> เอฟ ซี จากปราจีนบุรีขอบคุณค่ะ สิบปีแล้วเด้น้อ ที่เฮาสองคนเลิกกัน แต่บ่เคยเปลี่ยนผัน ยังฮักทุกวันเหมือนเก่า น้องยังคิดว่าน้องเป็นผู้สาวอ้าย ของมันเป็นของขวัญ <coughs> สร้อยทองเส้นนี้ สร้อยทองเส้นนี้ เก็บเงินสามปีจึงได้ ซื้อมาเก็บไว้ เพื่อเป็นของมันผู้สาว ฮอดวันสัญญา ลางานกลับมาบ้านเฮา น้ำตาพังยาว หูข่าวว่าน้องแต่งงาน หัวใจ สถานอ้ายมาบ่ทันใจเจ้า สัญญาฮักเฮา จบตอนน้องเข้าพาขวัญ บ่มีน้องยืนส่งท้าย <laughs> ติดตามแล้วค่ะคนสวยขอบคุณค่ะ ผลงานเพลงของมั่นเป็นของขวัญนะคะ จัดให้ตามคำขอนะคะ ขอเดินด้วยคนไม้เมือง วันที่ได้คำตอบ วันที่โชคชะตาไม่อยู่เคียงข้างเรา วันที่มีแค่เรา หนูจำเนื้อไม่ได้อ่ะ ติดตลกอีก <laughs> หนูไม่ได้เป็นคนตลกขนาดนั้นเด้ แต่คนเวลาอยู่ใกล้หนูทำไมต้องหัวเราะด้วย ฉันไม่ได้เป็นคนตลกขนาดนั้น หอบฝันมาหลังห่าน ที่รักสวัสดีค่ะ <coughs> หอบเอาความฝัน มันมันไม่รู้จักคอร์ดนะทุกคน อย่างสีเหลือง อ่า สีเหลืองเหรอ <laughs> มะปราง <laughs> ลมหนาวปลายเดือนตุลามาสะกิดที่หัวใจ และอายรู้สึกบ่หนาว